รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้พวกเราทั้ง 3 คนครับจะพาคุณผู้ชมไป game drive นั่งรถส่องสัตว์ทิ้งทวนกันครับ ไปดูกันว่าเช้านี้เราจะเจออะไรบ้าง จากนั้นนะครับก็จะพาคุณผู้ชมย้ายเมืองไปที่เมือง Cape Town ครับแล้วก็จะพาไปทานร้านอาหารจีนที่ผมและน้องอชิให้ผ่านนะครับส่วนจะผ่านจริง ๆ หรือแค่ผ่านไปเลยนะครับ ต้องดูกันทั้งหมดในหนีเที่ยวทิปหนีเที่ยวกันวันนี้ครับ
มันมาใกล้มากเลยครับ
โอ้โหเท่
เสี่ยวไหม
ถ้ามันกระโจนขึ้นมามันก็โดนเราเลยนะเนี่ย
พ่ออย่าขยับไปชี้ที่ดูทำอะไรอยู่
ตัวนั้นอะงาใหญ่มากกำลังเดินมาหาเราอะพี่ปุ๊ก
ไหน
เออตามมันอีกเหรอ กลัว น่ากลัว
โอ้โห
อะไรอะไรนี่ไง
วิ่งเลยพ่อมันเหมือนทรัฟเฟิลเลยครับ
อะไรครับ
เออเหมือนจริงด้วย
เตรียมเมนูก็กินอร่อยที่ไม่ทันถึงเลย
โอเคอยู่โอเคได้ ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า ข้าวตราฉัตรสะอาดได้ใจปลอดภัยได้ตรารับรอง สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่ตอนนี้บุชแห่งนี้แล้วนะครับ ตอนนี้อชิได้ทานอะไรรองท้องไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวเราเนี่ยครับจะออกไปซาฟารีรอบสุดท้ายก่อนที่เราจะ bye bye กับที่นี่ แล้วก็เข้าสู่เมือง Cape Town แล้วครับวันนี้
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับวันนี้นะฮะก็ใส่เสื้อมา 3 ชั้นหนาวกว่าไปนิเซโกะอีก
หนาวมาก เพราะว่าอะไรเลยขู่ไว้เยอะ แล้วก็ทุกคนขู่ไว้เยอะ บอกว่าไปดู drive ตอนเช้าเนี่ยมันหนาวมากรีว่าเราไปกันเถอะเดี๋ยวไม่เหลือสัตว์แล้วค่ะเนี่ย
ไป ไป
ขึ้นมานะคะอย่างที่เห็นนะคะนี่ถุงอุ่นอีกแล้วนะคะพร้อมผ้าห่มจริงๆเขาให้หนึ่งขอสองเอาไว้เขามีพอดี
บาย
เพราะว่าเมื่อวานเข็ดค่ะเมื่อวานมันหนาว ชี้ครับ
ครับ
เมื่อวานเห็นไลออนไปแล้ววันนี้อยากเห็นอะไรครับ
แรด
พ่อเหรอครับ
อยากเห็นแรดครับเพราะมันใหญ่
ทำไมนะถึงอยากเห็นแรด
มันเจ๋ง
มันเหมือน
พี่บอกอาชีแล้วไงครับอาชีอยู่กับตัวพ่อตลอดเลยเนี่ย
แรดมันเหมือนรถถังอ่ะ มีความรู้สึกว่าแรดมันเหมือนรถถัง
พี่ฟงไม่เบื่อตัวเองเลยเหรอ
อย่างหาเพื่อนหาเพื่อน
ฮะ ร้องหาแรดอยู่นั่นแหละ
หาเพื่อนครับหาเพื่อน
เห็นแต่ก้นตอนนี้
หันมาหน่อยหันมาหน่อย อาชีเอาแพ็ควางไว้ตรงไหนครับ
ตรงขากับตรงท้องครับ
เหมือนกันเหมือนกันเต็งเลย
เหรอ
ใช่เนี่ยขากระท้อง
พ่อวางอยู่ตรงนั้นน่ะ กลัวสุกมากเลย
ตัวตรงนั้นอะไร
ตรงไข่
ยู
<laughs> มันจะสุกไหม
อะไรอะไร เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง ตามขอเลย
เฮ้ยตรงนี้
ตากล้องเรารีบนั่งเลยนะ
ตรงนี้เลยอ่ะ มันมองเราเลยอ่ะ
ทำไมมันถึงดูไม่ดุร้ายอ่ะพี่ฟุกว่าไหมอุ้ยมาแล้ว
เดินตามจะขอเลย นี่เดินแบบอยู่
เดินตามขอเลยแต่เขาดูไม่ดุร้ายนะ
เขาอิ่มอยู่เมื่อวานนี้
เนี่ยดูแบบ มันมาให้ถ่ายใกล้ๆเลยอะค่ะ ไปแล้ว Come on
เจ๋งอ่ะ
มีอีกนะมีอีก เจ๋งอ่ะมาตามขอเลยอ่ะ
มัน
เป็นตัวผู้ไหนพี่บิ๊ก
ดูไง
โอ้ย
อ้าวคนนี้เกะกะละ หน้ารถเราเลย
ตื่นเต้นอ่ะโอ้ยตัวผู้เดินมาทางนี้หันหน้ามาตามขอเลย โอ้ยจ้ายมันกำลังมาเลยพี่ฟุ๊ก
ดูอยู่เจ๋งมากตัวใหญ่กว่าเมื่อวานด้วย
สวยอ่ะ
ตัวเดียวกันป่ะครับ
คนละตัว
โหอย่างเท่อะ มาทางนี้หน่อยลูก
นี่ถ้ามันกระโจนขึ้นมามันก็โดนเราเลยนะเนี่ย
มันมาใกล้มากเลยครับ
เนี่ยโอ้โหเท่
เสี่ยวไหม
ไม่เสียวแปลกมาก
ไม่รู้สึกเลย
ครับ
เนาะมันดูเดินชิวๆโชว์ตัวค่ะ
จริงมันเดินแบบอยู่อะเหมือนแบบมีอยู่มิลานแฟชั่นวีคอย่างเงี้ย
เฮ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
สิงโตอีกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยสมหวังหมดเลยเห็นไหมล่ะ
นั่นแรดเหรอ
โอ้โหเขากำลังเลี้ยวไปใกล้ๆค่ะเป็นวันของสิงโตเหรอ
ใช่ วันนี้เป็น Lion Day
เจ้าป่า
มันเดินอยู่อ่ะ
ไหน
นั่นไงครับ
มองไม่เห็นแต่เราไปใกล้ๆกว่านี้ค่ะ หุยคนขับเราตาดีเนอะคนไม้วิเศษเนี่ยตาดีมาก เนี่ยเขาให้พักกินชาแล้วไข่จะลงปะ
สิงโตนะ
อาชิสนใจปะอาชิหิวใช่ไหมคะ นี่ไง
โอ้โห แอบอยู่เลยอ่ะ
โหนี่ถ้าเกิดเราแบบเดินเดินมาโดนกินไม่รู้ตัวเลยอะ
ไอ้ยา ไม่รู้ฟินว่ะวันนี้เป็นวันของสิงโตนะคะ เดินหน่อยลูกเดินหน่อย คอยดูนะเดี๋ยวมันต้องยืนเดินมานั่นไงมันเดินไปโชว์ตัวแบบที่ขอ โหยหล่อมากเลยอ่ะ
นี่คือตัวเลยใช่ไหม
โห หล่อมาก
โอ้โหเท่อะ
ทำมันอีกเหรอ กลัว โอ้ my god น่ากลัว
เฮ้ยหัว
พ่ออย่าขยับไปที่ดูที่ทำอะไรอยู่ ปากเริ่มแข็งอ่ะพ่อ มันพูดไม่ค่อยได้ปกติอ่ะ แบบช้ากว่าปกติอะครับ
นี่เจอยีราฟแล้ว
สมใจแล้ว
ไหนอ่ะ
นั่นไงโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหตัวเดิมเลยอ่ะใช่ป่ะไม่ใช่
ตามขอเลยตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ทำไมยีราฟทรงมันไม่ค่อยเหมือนแบบที่คิดเลยอ่ะ
เท่ไหมล่ะ
คอมันสั้นๆเนาะ
เท่ไหม
มันน่าจะคอยาวกว่านี้เปล่าวะ
ตัวผู้ด้วยอะค่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็มันสีจัดค่ะ
อ๋อเหรอ
ตัวเมียจะสีจางๆ
อ๋อเหรอ
เมื่อวานเจอสองแบบเขาก็เลยแบบ
เหมือน
โห
อธิบายให้ฟังแล้ว
ปลาหางเหมือนประมาณปลาหางนกยูง
พ่อนี่คือเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับบ่อน้ำอ่ะ
เฮ้ยเท่อะทำไมตัวเดียวเรามาอีกเยอะๆสิลูก อันนี้นะคะเป็นยีราฟตัวผู้จริงๆแล้วก็เป็นยีราฟตัวผู้ที่ค่อนข้างแก่เขาบอกสีมันก็เลยแบบ
ลงมาน้ำแล้ว
ลงมาน้ำแล้วโอ้โหเท่อะรูปเนี้ย
เข้มแบบ ซีดๆยีราฟเมื่อกี้มันยืนนิ่งๆอยู่ดีๆอะค่ะ
อืม
แล้วเราก็ได้ยินเสียงมาถึงนี่เลยเสียงสัตว์อะไรสักอย่างพี่ฟุกได้ยินปะ
อืม อืม
แล้วยีราฟก็มองแล้ววิ่งเลยอะ
แต่ว่า
มันต้องมีสัตว์อะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น
จังหวะที่วิ่งมันตลกมากมันวิ่งยากเหมือนกันนะคอมันยาวมันต้อง balance แปลกๆท่ามันยากนะ
ตลกมากอะ เป็นไงคะคุณชายอุ่นสบายไหมคะเสื้อหลายชั้นเชียว
ก็ยังหนาวนิดอยู่นะครับ เอาจริงๆไม่น่าเชื่อจริงๆว่า feel นี้จะเกิดที่แอฟริกาได้ feel หนาวขนาดนี้
อากาศบริสุทธิ์
10-20 ตัวเลยอ่ะนี่มันเดินทุกมุมเลยอ่ะที่
โอ้โห
มันรอบทิศเลยอ่ะ ตายแล้ว
เหมือนเราอยู่ในฝูงช้าง
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในท่ามกลางโขลงช้างเลยนะครับถ้าจะให้นับว่ากี่ตัวนะฮะดูคร่าวๆน่าจะถึง20เจ๋งมากเลยตัวผู้ตัวเมียเต็มไปหมดเลยนะ
แล้วที่สำคัญตัวนั้นอะงาใหญ่มากกำลังเดินมาหาเราอะพี่ฟุ๊ก
ไหนเออจริง
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย แล้วคุณขยับไหม
แล้วจะดีไหมเนี่ย
เขาไม่ต้องขยับหรอกเขาเล่นกับเรา โหเสียดายไม่มีกล้วยเห็นไหมบอกแล้ว
พี่ฟุ๊ก
ถ้าเราได้กล้วยมานะ
เขามาโชว์ตัวนะเนี่ยอุ้ย
โอ้โหใกล้กว่านี้ได้อีกไหมนี่มันเล่นกับเราด้วยโอ้ยโอ้ยมาโพสท่าใส่เรา โอ้
คนนำเราก็มีแต่กิ่งไม้นะครับ
โหยางเยอะมากเลยอ่ะ โอ้
เป็นไงคะที่มันขู่
ขู่ตลอดเลยเอามาถอยเราละ โหเยอะจังเลยอ่ะ
โอ้มีข้างหน้าต้อนรับอีกดู
มาเล่นด้วย
นี่อีก
เอ้าโอ้โห
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เนี่ยหูเขาจะใหญ่กว่าหูช้างไทยเยอะ มันเดิน
โอ้โหทำเป็นอ่ะ
เป่าหัวชี้เลยอ่ะ โอ้
นี่เหมือนจ้างมาโชว์อ่ะ
ผมบอกแล้วเนี่ยถ้ามีกล้วยนี่มันเลย
โอ้ยเช้านี้คุ้มมากอ่ะ
โอ้โหช้างยังมีอีกตรงนั้นไหนไหม
เต็มเลย
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ผลิตภัณฑ์อาหาร CP โอ้โห
อะไรนี่ไง
วิ่งเลยยังกับหนังเลยอ่ะ
โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ไอ้พันธุ์เมื่อกี้แล้วนะคะอันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่
ๆอันนี้พันธุ์ไฮโซอ่ะ
แล้ววิ่งเร็วมากเลยครับ
ๆเฮ้ยเต็มถนนเลยอ่ะ
ถ้าใครไม่รู้จักนี่คือหมูป่า หรือว่าพุมบ้านั่นเอง
หมูป่าวิ่งหนีเต็มเลยค่ะ พี่ฟุกนะรีรู้พี่ฟุกเห็นอะไรอยู่ ฮะ ไม่อยากพูด
Coffee Break นะครับ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของผมเพราะว่ายังไม่เคยได้มีโอกาส Coffee Break เลย
ใช่ค่ะ
มันเป็นจะเป็นอย่างนี้ทุกเช้าใช่ไหมถ้ามา
ใช่ค่ะ เขาก็จะจอดตรงที่ที่แบบดูปลอดภัย แล้วก็ให้เราได้ทาน coffee break กันกลางป่านะก็จะมีชา กาแฟ hot chocolate นะ
อ๋อมันเหมือนทรัฟเฟิลเลยครับอันนี้
อะไรครับ
เออเหมือนจริงด้วย
อันนี้เหมือนเลยอะ
คล้ายๆบ้าที่ขูดกินใส่
เอาไปขูดได้เลยครับ
เอ๊ะ
กาแฟ
พวกมาดูนี่
อะไร
นี่ เขาชี้ให้ดู
คือ
เขาบอกเป็นอึของตัวกระนูแบบสดๆ ตั้งแต่เมื่อเช้ายังมีรอยเท้าอยู่
แล้ว
ก็ไม่รู้เขาให้ดูทำไมแต่เราก็ต้องบอกต่อ แถมตรงเนี้ยที่เห็นทั้งหมดเป็นห้องน้ำของไอตัวอิมพาลา
ทั้งหมดที่เขาแบบสามารถจอดได้เขาเลือกตรงนี้ให้เรามา แบบปิกนิกกินกาแฟเนี่ยเหรอ
นั่นน่ะสิ
เหมือนเอาเม็ดพวกนี้ไปคั่วเลยอะ
ทัฟเฟิลของอชิ นี่ค่ะที่เห็นวิ่งวิ่งตัวเล็กๆอยู่นะคะ ไม่ใช่ลูกมันนะคะ มันเป็นตัวใหญ่แล้วแต่เป็นกวางพันธุ์ที่เล็กที่สุดใน
สายพันธุ์
area นี้ค่ะ
เออตัวยังกับหมาเลยอะ
<laughs> วิ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
เพียบเลย
ว้าว
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว and zebra นี่มาเป็นแบบ เป็นกิโลเลยอะ
แต่เราโชคดีมากเราเจอเป็นฝูงเลยอ่ะ นี่กำลังกลับโรงแรมชิลๆแล้วนะ คิดว่าไม่เจออะไรแล้วอะค่ะ
เออแล้วมันก็เจอทีแบบเป็นแบบ เยอะอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่แล้วเจอแล้วพร้อมม้าลาย
พอเจอม้าลาย เพราะมันเป็นทางม้าลายรถเลยต้องหยุด
ว้าว ไอ้ที่เห็นนั่นอ่ะ มันคือกระนูสดๆ เมื่อกี้ที่ตอนเราปิกนิกอ่ะ อันนั้นแหละคือกระนูว้าว อ้าวงั้นสรุปตั้งแต่ลีมาลีเจอควายป่ายังอ่ะ เดี๋ยวไปดูในเทป ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วรู้สึกวันแรกๆลีคิดว่าลีเห็นควายป่าแล้วก็เก็บภาพมาแล้วด้วย คิดว่าแบบนั้นนะ ก็เรานะคะกำลังนั่งรถกลับโรงแรมแล้วนะคะ แล้วก็การนั่งรถซาฟารีดูสัตว์ทริปนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นครั้งสุดท้าย
สำหรับทริปนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยฮะก็จะกลับโรงแรมเพื่อไปพักผ่อนอาบกินข้าวอาบน้ำแพ็คกระเป๋าและก็ย้ายเมืองครับ หลังจากที่พวกเรานะครับนั่งรถลุยป่าส่องสัตว์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เก็บกระเป๋าย้ายเมืองกันเรากำลังนั่งรถตู้ไปขึ้นเครื่องบินจากครูเกอร์ไปที่เมืองโจฮันเนสเบิร์กก่อนจากนั้นก็จะนั่งเครื่องต่อไปอีกทีครับไปที่ Cape Town กันจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เขาก็มีเครื่องบิน direct จากครูเกอร์ไป Cape Town นะครับแต่ว่าพวกเราจองไม่ทันครับ ตอนนี้นะครับพวกเราก็เดินทางที่เมือง Cape Town เวลาที่นี่ก็ประมาณทุ่มหนึ่งละหิวมากเลยครับไปหาอะไรอร่อยๆทานกันดีกว่ามื้อนี้นะครับคุณนาตาลีขอเป็นคนเลือกร้าน ไปกันเลยครับ ครับผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเรานะครับถึงที่เมืองที่ชื่อว่าอะไรครับน้องอาชิ
Cape Town ครับ
ถึงเรียบร้อยแล้วนี่มันเวลากี่โมงแล้วเนี่ย
สองทุ่มครึ่งครับ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านอะไรนะครับ
มิสเตอร์แชน
ผิด
อ้าว
มันอ่านว่ามิสเตอร์จัน
ทำไมครับ
อ้าวก็ไม่รู้ก็เดาเอา CHAN มันก็ไม่ใช่จันเหรอ
แชน
โอเค
เอาละครับ
ร้านนี้เนี่ย พี่ลีเขาไปเลือกมา
ทำไมอ่ะไปจากไหนครับ
พี่ลีเขาเลือกมาจากอย่างแรกเลยคือมันมี lobster คือเขาเป็นคนชอบกิน lobster แล้วร้านนี้มันมี lobster แบบเป็นๆสดๆคือเมื่อกี้ไปเช็คราคามา
สด เท่าไหร่ครับ
กิโลละประมาณ 1,200 ของเขาคูณประมาณ 2.5 แพงนะเพราะว่าตัวละ
แพงนะครับ
3,000 กว่าบาทเล็กติ้ว 3,000 กว่าบาทแต่ว่าอย่างอื่นก็ราคาปกติไม่ได้แพงมาก คือคุณผู้ชมอาจจะงงว่าคุณนาตาลีหายไปไหนคือเขาไม่อยากออกกล้องวันนี้
อยู่ตรงนี้ครับ
หลบอยู่เขาบอกว่าอันนี้นะอร่อยกว่าร้านโกไมที่ลอนดอน ไม่เลวนะถือว่าไม่เลว
แป้งเขาดูหนาครับ
อันนี้คือกังโปพรอนนะฮะดูจากทรงแล้วมันก็ไม่แย่แน่นอนนะฮะแล้วก็
ครับมันดูหนา
เนื้อนี่ดูใช้ได้เลยดูนุ่มร้านจีนนี่เป็นร้านที่แปลกมันชอบทำเนื้อให้นุ่มไม่ค่อยเข้าใจว่าทำได้ยังไงมันคือ sweet and sour pork ครับ
อ๋อ
ก็ไปทอดกรอบๆครับ
ต้องชิมพร้อมกันดิอย่าบอกนะอย่าเพิ่งบอกโอ้ย
เนาะ กินคำแรกก็รู้แล้วว่าร้านนี้ผ่าน รสชาติเข้มข้น
อร่อย
อร่อย
จบ
อร่อยก็คือจบอ่ะดีโอเค
มันแซ่บอ่ะ
อร่อยเนาะชิมเนื้อบ้างครับนุ่มอย่างที่คิดไหมนุ่มมากไม่รู้ หมูเปรี้ยวหวาน อันนี้เป็นเมนูพี่ลีชอบกินอันนี้
ว้าว
เฮ้ยดีอ่ะ
เขาไม่รอเลยอ่ะต้องรีบกินอ่ะ
เอ้า
วันนี้เราจะกินตามพ่อกินพร้อมกันใช่ไหมครับพ่อเตรียมเมนูก็กินอร่อยที่ไม่ทันถึงเลย
คืออย่างนี้ครับเมื่อกี้กินหมดละ กุ้งอร่อยเนื้อนุ่มรสชาติดีแล้วก็หมูเปรี้ยวหวานเนี่ยชอบมากกว่าที่อื่นๆเลยเพราะว่า มันกรอบจริง
กรอบนอกนุ่มใน
แล้ว ใช่แล้วปกติเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันมักจะกรอบแบบเหลือแป้งข้างนอกแล้วข้างในหาหมูไม่ค่อยมีอันนี้มีหมูด้วยซึ่งดีเลยเราสั่งผักมารสชาติ ดีกว่าที่ดูเป็นอย่างเงี้ยคือมันดูจืดมากเลยอะแต่ว่ามัน
อร่อย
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 อร่อยหมดเลย
ผักอร่อยเลยอ่ะ อย่าเพิ่งพูดเอ้ยทำเสียงทำไมครับพ่ออร่อยอ่ะ
ไม่เร็ว สมกับที่มันเป็นถือว่า
ซอสเขาอร่อย
ถูกแล้วก็ไม่ได้สุกไปคือเวลาเรากิน พวก lobster ส่วนใหญ่บางทีต้องระวัง บางร้านเนี่ยทำเสียของมากเพราะว่า ทำสุกเกินแล้วมันก็แข็งแข็งไหมฮะอันนี้ถือว่านุ่ม ไม่มีช้อนกลางหรออ๋อชิพ่องงว่าช้อนพ่อไปไหน
พ่อลืมเร็วมากเลยครับเมื่อกี้พ่อเพิ่งบอกมี
พ่อก็บอก
<laughs> มันมีไข่ด้วยอ่ะพ่อดูดิใช่ปะ
ไม่รู้ใช่เปล่าจริงเหรอ
อืม
ไม่ชี้เฮงยังเลยพ่อไม่เห็นมีเลย
น่าอร่อยอ่ะ
เนาะหรือมันคือมัน
ดูต่อไหม
ไม่ไหวอ่ะ
พูดเล่นไม่ใช่อยู่แล้ว
ที่ชอบพ่อก็ดีใจครับ
<laughs> นี่มีอีกแล้ว มีไข่อีกแล้วพ่อดู
เออมันเหมือนมันอ่ะ
มันกุ้งเหรอครับ
เหมือนมันกุ้งอ่ะ
ตอนนี้เป็นส่วนหัวมั้งเนาะมันแบบอยู่ข้างๆ
มันเหมือนมันกุ้งมากกว่า
จะให้พ่อกินแต่ลืมกัดไปแล้ว
เอาไว้ไม่เป็นไรครับถ้าคุณผู้ชมนะฮะมาที่ Cape Town และเกิดอยากทานอาหารจีนนะฮะแวะมาได้ครับมิสเตอร์จัน เฮ้ย
แอน
มันต้องแกล้งเร็วๆเดี๋ยวมันช้าไปเนี่ย
ไม่อยู
โอเคอ่ยู่โอเคได้แล้วถูกแล้วดีแล้วถือว่าผ่านไหมครับอาชิ
ผ่านครับ
โอเค อาชิให้ผ่านผมก็ให้ผ่าน
<laughs> ว่าทำบ้างนี้
ตลกทำเสียคิ้ว
ตอนนี้อิ่มแล้วนะครับเราไปดูห้องพักของเรากันพร้อมแล้วไปชมกันเลย เอาละครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะถึงห้องแล้วนะครับขอแนะนำก่อนเลยว่าที่นี่เนี่ยห้องที่เริ่มแรกนะถือว่าดีมากและผมเพิ่งเคยได้ยินว่าโรงแรม Table Bay แห่งนี้ที่เราเลือกนะฮะเป็นโรงแรมโปรดของไมเคิลแจ็กสันตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาบอกว่าตอนไมเคิลแจ็กสันเนี่ยมาที่ประเทศเซาท์แอฟริกาหรือมาที่ Cape Town นะฮะเขาเลือกอยู่ที่นี่เท่านั้น ถ้าดีพอสำหรับไมเคิลก็แปลว่าดีพอสำหรับเกริกพล เดินมาดูกันต่อ นี่นะฮะถ้าเปิดออกไปมันจะเป็นวิวทะเลแต่เป็นเหมือนกับเป็น pier นะฮะ อาจจะเห็นกล้องนิดนึงอย่าว่ากันนะจะมี โน่นนี่นั่น ส่วนน้องอาชินี่ก็เหนื่อยแล้วครับไม่ยอมถ่าย นะครับก็ห้องก็เป็นปกติฮะเป็นเตียง twin นะครับแต่ถือว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าทีวีโน่นนี่นั่นแบบนี้เช่น ก็จะแบบนี่ walk in closet เขาเรียกว่า walk in closet <laughs> นะฮะ ส่วนโลโก้โรงแรมเป็นรูปแมวน้ำนี่น่ารักเชียว ทำไมเอาเท้าให้คุณผู้ชมมาดู แต่มันเป็นรูปแมวน้ำจริงๆดูจากพื้นได้นะฮะสวยเชียวน่ารักดูสิ นี่นะครับแล้วก็ห้องน้ำครับห้องน้ำ ไม่เลวสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือห้องน้ำเนี่ยจะต้องมีการแยกระหว่าง shower นะฮะแล้วก็อ่างน้ำและโถส้วมอันนี้คือฟินมากมันต้องแยกกัน นะครับก็อย่างที่เห็นครับ shower แยกนะฮะ เข้าห้องน้ำได้ในระหว่างที่ คนที่มากับเราสามารถที่จะล้างมือได้และก็มีอ่างด้วย ครบครับตามผมมาอีกห้องนึงเลยดีกว่า อันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นห้องที่เรียกว่า Junior Suite นะครับซึ่งผมเนี่ยขอให้เขาเนี่ยจองเป็นแบบ connecting กับห้องเมื่อสักครู่นี้นะฮะ นี่สามารถ connect กันได้ โรงแรมนี้มีปัญหาครับคือห้ามนอนเกิน2คนเด็ดขาดไม่ว่ายังไงก็ตามไม่ว่าจะห้องไหนก็ตามตอนแรกผมจองห้องดีที่สุดเอาไว้เป็นแบบอันแพงสุดของโรงแรมเลยแต่ว่าไม่ให้นอนเกิน2คนแต่ผลปรากฏว่าเขาบอกว่ามีห้องนึงนอนได้ถ้าเด็กอายุต่ำกว่า17คือห้อง Junior Suite แบบนี้ ซึ่งก็คือห้องนี้ เดาว่าอันนี้เป็น sofa bed เพราะดูจากทรงตรงนี้ เป็น sofa bed นะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนมีลูกนะครับแล้วเกิดอยากจะมาเที่ยวนะฮะอยากมานอนตามรอยไมเคิลแจ็กสันหรือมาตามรอยหนีเที่ยวกันนะครับ ก็ Junior Suite เป็นอีกอันหนึ่งที่โอเคแต่ปกติแล้วถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ Junior Suite จะไม่มี Sea View แต่ว่าเขามีคือผมโทรมาเคลียร์ ว่าตกลงก็ผมอยากนอนห้องดีเห็น sea view ผมมาอยู่โรงแรมที่เป็นติดทะเลแล้วอยู่ดีๆให้ผมไปอยู่ไม่มี sea view แล้วให้ผมมาทำไม เขาก็บอกว่าอ๋อมีแต่เขาล็อกเอาไว้สุดท้ายเขาก็ทำให้ได้นะครับก็เป็นห้องนี้ก็เป็นห้องรับแขกแยกแล้วก็ห้องน้ำเหมือนกันเดะเลยนะครับ ไม่ต้องถ่ายซ้ำก็ได้แล้วก็เป็นนี่ครับ มุม ก็ เหมาะสำหรับครอบครัวที่สามารถจะเปิดกระเป๋าออกมาได้กางได้เต็มที่นะครับนี่ ก็แค่นั้นแหละครับถ้าอยู่ชั้นสูงกว่านี้ก็คงจะวิวดีกว่านี้แล้วก็ถ้าเวลากลางวันแน่นอนครับต้องเห็นวิวดีกว่านี้ครับ จบห้องของที่นี่ครับ
ตอนนี้นะฮะผมเอาวิวของโรงแรม Table Bay Hotel มาฝากกันโรงแรมนี้เนี่ย สามารถมองเห็นวิวของท่าเรือและสามารถมองเห็นภูเขา Table Mountain ที่พวกเรามองเห็นไกลๆโน่นแหละครับซึ่งเดี๋ยวเนี่ยนะครับเราจะมีวันว่างและเราก็จะขึ้นไปบนนั้นกันวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าดูแลสุขภาพให้ดีนะครับสวัสดีครับ
ดูแบบเหมือนกับอยู่บนสวรรค์นิดนึงฮะคุณผู้ชม
ใหญ่นั่งข้างบนนะมันก็จะกระเทือนหน่อยแต่ว่ามันจะทำให้เมาน้อย
นี่มันเก่งจนเมื่อยหลังเลยอะ
ตัวกันหวังว่าเราจะเห็นอะไรแบบชัดๆเป้งๆนะคะ โหตื่นเลยอะ